มารีวิวเจ้า Benelli TNT สามร้อย แปลงเป็น ห้าร้อย เอ็กซ์ ของค่าย Honda นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูช่วงหน้านะครับ ช่วงหน้าครับมีการอัพโช้คให้มันสูงขึ้นไปเพิ่มอีกประมาณ สอง นิ้วขึ้นถึง สาม นิ้วนะครับ ตัวไฟนี่เป็นไฟของ Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ตัวชิลก็เป็นชิลแต่งนะครับ ส่วนปากนกเป็นปากนกแต่งนะครับ ดูรอบคันก่อนนะครับผม มีกระเป๋าให้สามใบนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม ดูรอบคันนะครับ รอบคันสวยๆนะครับ สำหรับสายสาย touring นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าต้นทุนในการออกรถนี่แค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ส่งประมาณไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับผม บอกเลยเป็นเสียงออกแนวสี่สูบนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นสองสูบที่เสียงสี่สูบที่เพราะมากเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ